น้องพี่น้องก่าวถักไทยสบายดีเด้อพวกพี่น้อง FC กันเบิดสุขุมสุคนน้องพี่น้องบาวา่ว่าจอยู่ไกลหรืออยู่ไกลบ่วว่า,วาเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยบว่วว่าเป็นครูบาอาจารย์พนักง,งานทหารตำรวจบว่วว่าเป็นพี่น้องทางต่างประเทศกันยินดีตอนหับเขาสูซม์บอกหน่อยเสียงายคือเก่าคือเดิมน้องพี่น้องเนาะเอาพี่น้องมาพบมาพอกันในช่วงแรงแรงน้องพี่น้องประมาณสามสี่โมงนี่แหละน้องพี่น้อง เขามาหาทางน้องปูหนาวศน์ใช่ปีน้องไอนะ้เนาะก็คือเมื่อวานนี้เขามากกับทางทางสร้างเพิ่นกับสตาร์ทกบใหม่กบตอกเนาะพี่น้องก็เลยสิมาเยี่ยมมายามเพิ่นว่าเฮ็ดฮอตขนาดแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นกบใหม่กบตอกอะโอ้นี่บ่นี่เนาะป๋อทุ่ย่ำเลยพี่น้องไอ้แบบเนาะเพิ่นกบใหม่เมื่อวานนี้โอ้ได้หลายแผ่นเติบได้นี่จนได้กองโค่นเ่าหนึ่งเนาะพี่น้องกองโค่นเ่าหนึ่งวศน์อ่าเต้อ โอ้น oh, ่าเฟรดกับงงงงยนเงี้ยอยู่พี่น้องแพรทางนั้นเนาะโอ้ทางทีมงานเทางกับผัวเล่พี่น้องเลยห่วยอียังอ่ะเป็นลิงอีกแล้วบ่น่ะมีลิงสี่ขืนบกเข้าวได้ไงนาะโอ้ยพี่น้องเลยโอ้ห่วยบะบุญสี่ขืนบ่โอ้โอ้เฮ้ยยังอันนัเฮ้ยห่วยยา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 ซ่ายาซ่าขึ้นไปไว นพลาดส่งขาด đấy แจ็คสติงพลาดเลยบอสโดยสบายดีเลยนะบม่ยานแจ็าเนี่ยจ็คสติงฮีดเลยสบายดีเด้อทางไหนสบายดีสบายดีโอ้โอ้เสาใหญ่อลิ้นนี่เนาะป๊อปโชวหนาเท่าบอสหนาชิม่าสิบแปดสิบแปดเนาะ สิแปะว่าเกือบเ้าตสาบักใหญ่เลยโอ้ตัวนี้เอี่ยมคัะเลยตัวนี้เอี่ยมคักเลยตัวนี้พี่นอออัอขัขเลียมเลย บางคีมออกเศ้าหนึ่งคักลีนอ้าตนี่เช้าคืนไปห่อให้พ่นเลยนี่เช้าจนล้มัจานกนพี่น้องเลอ้เป็นรองเ้าถ้านี่คือหมอกเฝ้าทานแลวอ๋อตคือไปเทิงเลยเาด้วยาอ่ผ่านกินย่างอันนี้ แม่แม่บอกหน่อยมั้ยโอ้ยสบายดีสบายดีดดย่าดยไปไปกินน้ำกันกินน้ำกันกิัสดีสวัสดีพี่น้องน่น้องดอกแก้วเ็นบ่น้องแก้วยังก่น้องดอกแก้วยนดอกแก้วอ๋อโทมลายลายยหุ้ยตตแบักล้วยเป็นไงลู้มึงมกิมตั้มกล้วยก่อน ช่งครปาบอกว่าเาทมกันนะน่าแค้กมีประเด็นยี่บนี่ไม่กกัไใจยู่บใจยู่ประดปุ้มการนี้มาใช้กินบ่อจาาบ่ออะเป็นเป็นอย่างนั้นก็จะว่เป็นปอกเซ็ตสปลายเป็นปอกพักผลเนเซ็ตเซ ก็ไรผมเป็นยังไงแฉ่งมาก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 ก็จะถิ่มเชไดเหรอเฮ้ยเนาะบ่เดือดได้บัานหลวงยายครับเดี๋ยวถิ่มลงล่างเลยจ้าบเจ้าบ่ก็จ้าบเนี่ยบ่ได้บ้านหลวงยายบ้านตูแห้งได้มาเอามาเนี่ยลุงเรื่อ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 ง ว่าทำกล้วยต้องคุกกระเลกแล้วก็แม่นต้องใส่เพชรนะใส่เพชรนี่ก็พอแล้วแล้วแก่กันอ๋อเหรอเลือดแก่ไม่งูไงแก่ไม่งูอย่างอ๋อแสบคอแท้เลยแสบอยู่หักแสบคอยอมเผยก่อนแสบคอเบาไว้แสบคอไม่ได้บอกเอาได้ไม่ได้บอกแล้วเลยว่าเพชรบาดไมบอกคนละห้านิ กพอเเบตูนลงขึ้นแล้วปุ๊ลงไม่ไหวไหนแดงว่าคนบานิุ้ยนกลดเพชรเนาะเน่่าบกเพชรเอยก็เพชรบ่ได้เจ้าบเพชรบอกวยเนาะเพอกอ๋ออเพเะมาเดิอพีเนองเดินขิเขาเด้อไปถทุกคนอันนี้ห่านแม่้าอรมดีนี่มาจับเลยินหมักตแหดอกอยโอเคจับหมักเต็เอาบานโคบันนี้นอน นเนืะฮะปุ่งละตูใประตูอะไรประตูอะไรเนอะเิ่มกินหกกันปั๊บน้องปูเอาตีเข่ามาโอกินน่องปูกินกันสวัสดีนะสวัสดีพี่น้องนะโอ้ยสวัสดีพี่น้องำตเยเฮ้ยมุกมีมุกมีวกแปวมุกมกงเอมาไหมรู้ะมกกันไ่เหลื่อมเวอเวเวถึง้เมื่อกี้นี่ไม่ฮักปถึล่างอันรดใต้ล่างเราที่ฮักเยอย

ไปก็ม่วงบ้านบาวเอ็ดเพืนก็กินจนเบ็ดกันอระด้ามันเลยมาขามันเ่ยนี่มาบวกข้าวบ้านมามเพ่นมเหีะนั่นมายุติเร่งมันเรื่องต้หนดี่กเตมัยเออก็เรียเตมัยแล้วเตมยเตยเตมยเตมยก็เรียเตมัย้เหียเลยชื่อือม่ข้าวโ วง้งเมกนมเดมีมังแกน้องม่มาลงมามากกินโยสยเกับูวูทำกล้วยมกล้วยม่เจ้าของคิดว่าเจ้าของเอาไว้ดูว่ากองไม้ไผถามตัวเองอย่นะวางต้นรื้หนังต้นรืหนังว่าไปเอาแล้วอาช่วงมีแต่เรือวูไปก็รื้อขมือนี่ยคอยก็รื้ลยรืลยรื้อเป็นสำรองอาจารย์ ผมให้ตัวเองนะเอ้าือว่าคอยถามใช่ปว่าของของของไผ่นี่ขอป่ะนั่นแหละลืมยังว่าอยู่นี่ว่าเป็นกิ่เหาเหรอเนี่ยคอยโทรมาเมื่อกี้นี่ไปนี้คิบอลยาวน่ะป้อนน้องแพนนี่ย้ําเราอ่ะไปปะไปปฮู้ตอนบอกว่าเป็นคอนเทนต์ของบอลยาวก็บอกก็บอกบุญใช่ยหม โอ้วิวแตกวิวแตกวะไรยูสามาบสามาก้นะมาข่อยยังนีสามาข่อยยังนี่บอกเจ้าเป็นอนขนกเาเขนมองมันเนาะพอตัดในข่อยนี่เนาะถ้าเมเอารเนอ้ยบเป็นยังเนคอนเทนต์นี่้องเลยอ้โเสียขาววนีคักนีมันนี่สเฮเร็วเร เห็นมาแยงเนี่ยประเทศคทีอยากมานี่มันเบิ่งข่าอ่ชอบไอ้หงจะ่าแย่งโอ้น่องปูเป็นรมับ่าจร์ไมล่ะยัครัมามๆมามาเอานเอากุมานดแบิดไปล้ chép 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 Ăn, ăn hả em em ăn? bò chép chép em em chép chép em em bật chép chép ăn Ăn, ăn chép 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 em chép chép Ăn, chép chép าาเพินปลูกตลอดทนะอ๋อปิงามเนาะมีถุงยาบมอจะสังเกตหมงวงงงมงบปดูดูฝังายกินลาดกาดหมงวงละกกกินข้าวมากินเนาะข่อยก็เลยกกินเนาะเห็นหมงกินแตยากแล้วไปเนาเลยแทบ่เอาไรกนเนาะไ่ได้กินบอกรม่ได้กินแต่ว่าข่อยจะกินคสัก เป็นหมูกินก็อยากกินน้ำพี่้องเอ้ยแซ่บกินหมปูเลยไม่กินใจพรมเข้าาได้เลยมามาเนาะใหญ่มาแต่กวงหมนกฮามากินนี่แต่ไม่ปไนไรห้หมูกิน้ะอยากแล้วรอจันเนี่ยคนบอกกินช่างกุกเดือกแม่แม่เป็นนี่ิคค่็น้ำกามเลยเลแม่เคยเคามเแล้วนเอาคุณหอยน้ำหัวหอยแซ่แท้เนี่ยบั้วแล้วบ่หอย เนี่ยก็ระดัทีมงานถึงเกี่ยงข้าวไร้นี่เหมือนชื้นโตกลงบโแตงเราชดนี้เนาะปี่นเผาแล้วโบแตงชดนี้่ก็พูดบ้าเปล่าจะแก้แล้วตัวนี้เนาะ้วัำเมื่อรอบก่อนเดี๋ยวคนีกิน เจี๊ยบชนะเลยพอดีีบมมาจากนะช่วงจุกไก่มาอ่ะทางอ้ลรับปีนขึ้นแต่พี่น้องเลยเนาะเอาเฮ้ยดูสยนะดนเลยบอเดือนกินน้ำเดือนกินเนี่ยโอ้หัวมาลองหัวมาขาดดูดดูดนมขึ้นบอลร้ายนี่นะประวัตมากนะว้า โมยแท้ันบบเอาบูรทำตายคนตายคนบ้นี่ยาวระวังนะเบายาวเ้ป็นังมันปดบล่ไปออกข่าวขาคอเอมันขาวมสมบูรณ์มันแบบมันเต็มมนี่อัดตัวนี้เต็มตัวนี้ mục đích bóng nhà rồi bóng hai đất bóng hai đất bóng hai đất này, hai đất bóng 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 hai มาขูดพี่ขูดลงนี่แหละมากตัวได้แก่กับโบขูดเท่ดไแก่บ่อแก่บ่อีบอยไแก่กินนะดีเนาะโดยะันนมันแก่ลายกับโบตองผ่าลายันเบแ้กับผกับผเอาไว้เห็ดกระต้มร่วมใส่อ้าถือยังอีกแล้วมาบาทนี่ บอฮักแกงนูยากินนี่เอาม่อีกเลนี่ได um ้ยังบอีกเลยรจันน่นลาบข่อีเบ้อบอ้มากเลยาเห็นข่ามาข่าวกงานเขาชื่อว่าฝากร้านกับสิใจดมันได้บอชัวกนอไรดีโอหมกข้าวเบอโชว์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 ลิงโฟกข้าวมนี่เนาะลิงกข้าว จำคุณให้ขาดคุณ <afraid> ย <t> ุ้งเชิดกันบุบบบเนาะขำกันะพี่เ้้าเนี่ยลงหมวดเห็ดเลยบนี้าเนีเราขาบ้านใดนะมาไขังก่อนว่าล้เออตัวนี้มะเาวนี่ลางมไขรัง่อนหุยมะอ้อนคือดำเนี่เออเออมีมีมี เด exactly uh ี๋ยว่ะคนึงก็ได้นะเดี๋ยวกอ้ลกบนะคกันยู่าบยวได้กิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวีอจุมเนี่าได้เด้อเียฮเอะขอบใจทั้งไอพันนองอโบ้าเดินได้กยัเดี๋ยวบาเดินัยักเร็วางตานนอนเนาะอยไเลยพี่น้อสําริงได้บอกผ้าอ๋เนาอยถือวอลีงใด้บอกผ้าอย ทุกวันตุกมาได้กินแล้วเนาะแล้วแล้วแบบนี้่ง่ลดีใจแห้งได้บอกผ้า่าวคือริงเวิร์อ้สนนาสปาไเลยนี่พักพักปน้องคัับไล่ักไล่ไม่ให้นแม่แท้นี่บังฟองนอยนี่แหละเจ้าเจ้าเห็บวอเห็บหมาเนี่ยเห็บไหมอยไอินอินนะยยังไงเอ้าไม่นี่ยมันมันมันผีงามอ่บอเบ่งเนี่า จะหู้อ้อเป็นยังกินเลือน้อยอยางนี่นะมันออนอเป็นยังหเชียงกินเมื่อไรหัวใหญ่นั่นก็นไดเหลือหัวน้อยเหือหัวน้อยขอเรามาเปพกเป็นย่งของ่อยนะแยกต่างหากโอเคไปคอยยังไงได้เด้แวมาม่นเติาน้ำตาลอีกน่อยหนึ่งวันเหงได้หมน้อยจาอ้า บอยคำชิปานนั่นกินแต่น้ำตาลก็ได้เราน่ามาแกล้งนี่นะราโพ่อพ่อจำเ่ยนี่มีตอนมะพร้าวมีวุ้นมะพร้าวพ่อโป้มีหอมมะนาวอยู่นี่ซ่าซ่าน้ำมะพร้าวพี่น้องเพราะมันซ่าหนุ่มเย็นดอกซ่ามะพร้าวมีวุ้นพ่อโอ้ด้เรื่องอยู่ได้เรื่องได้เรื่องมาขอบใจหลายๆนี่พ่อบาดเนี่ย พอเวลาอะไรก็ท้ามาหน่อยเฮ้ยฮะอะไรก็ท้ามาซิมนั่นนี่เนอโอเคโอเคซิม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 ปลามาเบิ่งทะเลใหม่จนหักเลยเนาะหลุดตะลางเราจะออกเลยนี่ตกโอ้ยแม่นลีเนาะพระเอาถือละหลุดตะลางเราหักเลยโอ้แม่นเสาไม่ยังไอ้นี่เสาไม่ว่าไม่ว่าโดยโอ้นี่แต่ไม่ว่าครับแก อ๋อไม่หว่าก,กันใหญ่เลยนี่นุ๊นนไ,นนไปไปซื้อมาจะใช้เสาเนี่ยช่างมาแต่มืองพีนโอ้มืองพีนูผักอะไรนาสิบแปดโอ้กบกบรุ่น,นี่สีแดงเนาะนังสีแดงเนาะกบรลุดเนี่ยกบกบเขตเซปโปนี่กบสีแดงเลยอยู่ไทยสวัสดิ์เรากบสีสีขาว หนังสีดำโอเคน้องพี่น้องเรื่องราวกับสีประมาณน,นี้น้องพี่น้องของครอบครัวน้องปูนาวะสัจจาเนาะตอนนี้กำลังดำเนินอยู่วะสัจจาเรื่องบ้านเรื่องซองก็ได้เนาะว่าสิเป็นไม้เส้นไม้เอ็นหรือว่าเสาอุปกรณ์ต่างๆนั่นแหละเพิ่นกำลังดำเนินอยู่ทางสร้างเพคนก็ได้นาะพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยก็สร้างสันกันกินข้าวกินน้ำกินหมกเผาวะสัจจา เมันก็ได้อารมณ์มาแต่ภูแลพี่น้องต้นโอ้ยกินแบบสดๆเลยวะสันทัศน์พี่น้องเลยเนาะโต๊ะลงมาก็ใส่ไม่ผู้ฮกขาดพี่น้องเลยเนาะเอาเอาพี่น้องจะได้กะฝากเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเด้อนะพี่น้องเนาะจะได้ขอขอบคุณกับทุณทางเอฟซีและปุญญาเจดีบัว่าสีเป็นซองได้กับตามเนาะพี่น้องที่ช่วยเหลือสังคมวะสันทัศน์เนาะบัวสีอยู่เจได้บอนได้กับเขา ขออวยพรณ์ใส่ให้ทางเย็ซีผู้ใหญ่งจะดีเนาะจงม,มีแต่สุขภาพกลิ่แข็งปีใหม่นี่จงม,มีแต่ความสุขความเจริญน้องพี่น้องเนาะ,ะทำหน้าที่การงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองน้องพี่น้องจะได้ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะเดินทางไปทางไหนขอให้ตลอด,ดปลอดภัยสัมพันธ์กับซองขอให้ตลอดจอดทั้งหน่อเยเนาะโชคดีปีใหม่โดยเอาไปแล้วสบายดีพี่น้องสบายดี